สวัสดีครับ ผมฟุกจากช่อง FIREFLUK นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ NEWBIE SERIES อีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดึงข้อนะครับสำหรับคนที่ยังดึงข้อไม่ได้เลย แล้วก็สำหรับคนที่แบบดึงข้อได้บ้างแล้ว แต่ยังดึงไม่เก่งอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวผมจะแจกนะครับตารางการฝึกซ้อมหรือว่าตารางการเล่นหลังนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปลองเล่นกันด้วยนะครับคือจริงๆไอการสอนดึงข้อนะครับผมก็เคยสอนไปในช่องของผมแล้วนะเมื่อน่าจะประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันจะรวม สาม ท่าหลักนะครับก็เป็น สาม ท่า king ของ calisthenics หรือว่าสาย bodyweight เนี่ยแหละก็จะมีดึงข้อ dip ดันพื้นนะครับแต่อันนั้นเนี่ยมันเป็น สาม ท่าที่มันรวมกันใน episode เดียวเลย แต่อันเนี้ยเนี่ยผมเอาดึงข้อเนี่ยแยกออกมาเดี่ยวๆเลยนะครับก็อาจจะลง detail หรือว่ารายละเอียดกับไอ้เจ้าดึงข้อเนี่ยได้ลึกหน่อยนะครับก่อนไปฝึกซ้อมกันนะครับผมก็อยากพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมารู้จักข้อดีข้อเสียของการดึงข้อก่อนนะครับว่ามันมีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้างนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้มาก่อนเลยด้วยนะข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับที่ผมสัมผัสได้นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยหันมาดึงข้อแล้วก็หันมาฝึกดึงข้อมากขึ้นนะครับนั่นก็คือเรื่องของความแข็งแรงนั่นเองนะครับต้องบอกว่าท่าดึงข้อเนี่ยเป็นท่าที่สร้างความแข็งแรงให้กับ upper body ของเราได้ดีมากๆเลยนะครับคือถ้าเทียบกับท่า lat pull down ของ weight training เนี่ยคือดึงข้อเนี่ยกินขาดเลยนะครับในแง่ของความแข็งแรงนะและเวลานะครับที่เพื่อนๆทุกคนนะครับดึงข้อเก่งแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าไปเล่นท่าอะไรเนี่ยมันจะเบาไปหมดเลยนะครับบางทีเนี่ยเราไปเล่น weight เนี่ยเราเล่นได้หนักด้วยนะเอออันนี้คือข้อดีข้อแรกนะครับข้อดีข้อที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อแขนของเรานั่นเองนะครับคือต้องบอกนะครับว่าถ้าเพื่อนๆดึงข้อบ่อยๆแล้วนะครับไอ้กล้ามเนื้อที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับคือมันมาแน่ๆนะครับคือบางทีนะครับเราไม่ต้องไปเสียเวลานะครับเล่นแขนแยกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะใหญ่เป็นจุดๆเนี่ยมันก็ต้องเล่นแยกนะมีเพื่อนๆน้องๆนะครับ inbox มาถามผมนะครับใน Instagram เนี่ยเยอะมากนะครับว่าผมเนี่ยเล่นแขนยังไงนะครับคือผมต้องบอกทุกคนตอนนี้เลยนะครับว่าผมไม่เคยเล่นแขนแยกเลยนะครับคือแขนที่ได้มาเนี่ยมันมาจากท่า pull up แล้วก็ dip push up ล้วนๆเลยนะครับรวมถึงกล้ามเนื้อหลังที่ผมขึ้นโชว์อยู่ณตอนนี้นะครับมาจากท่าดึงข้อล้วนๆเลยนะครับไม่มีท่าอื่นผสมเลยนะข้อดีข้อที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของ skill นั่นเองนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆดึงข้อเก่งแล้วดึงข้อแข็งแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปฝึก skill นะครับมันจะฝึกได้ง่ายนะครับง่ายกว่าคนที่แบบเขาไม่เคยฝึกดึงข้อหรือว่ายังดึงข้อไม่แข็งแล้วมาฝึกเนี่ยเขาจะฝึกยากกว่าเรานะครับถ้าเราดึงข้อเก่งแล้วเราไปฝึกเนี่ยมันจะง่ายนั่นเองนะคือท่าดึงข้อนะครับมันเป็นท่าที่แบบใช้ฝึกกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับพื้นฐานของ skill ต่างๆนะครับเช่น muscle up front lever back lever อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันมีการใช้ความแข็งแรงของพวกหลังสะบักหน้าท้องแขนอะไรแบบเนี้ยเวลาที่เราดึงข้อเก่งแล้วนะแล้วเรามาฝึก skill นะมันก็ จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อดีข้อที่สี่นะครับนั่นก็คือเรื่องของการใช้พลังงานนั่นเองนะครับ คือด้วยความที่ท่าดึงข้อเนี่ยมันเป็นท่า compound exercise เนาะมันมีการใช้กล้ามเนื้อหลายจุดหลายมัดนะครับพอกล้ามเนื้อมันใช้เยอะเนี่ยมันก็มีการใช้พลังงานเยอะมากขึ้นนะครับพอมันมีการใช้พลังงานที่เยอะเนี่ยเพื่อนๆก็จะสังเกตว่าสาย calisthenics ส่วนใหญ่หรือสายที่เขาดึงข้อเยอะๆเนี่ยตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ lean นะครับคิดดูครับสาย calisthenics ดึงข้อกันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยนะครับไม่ให้ lean ได้ยังไงใช่ไหมแถมกินอะไรนะครับก็อ้วนยากนะครับเพราะอย่างที่บอกมันใช้พลังงานเยอะมากนะสำหรับใครที่อยาก lean นะท่าดึงข้อเนี่ยผมโคตรแนะนำเลยนะครับข้อดีข้อที่ห้านะครับก็คือเราเนี่ยจะใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการดึงข้อเนี่ยมันเป็นท่าที่แบบช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้เราเยอะมากนะเวลาที่เราไปใช้ชีวิตประจำวันนะครับหรือว่าเราทำงานเนี่ยมันจะใช้ชีวิตหรือว่าทำงานได้ง่ายขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆเช่นเวลาที่เราต้องจับหรือว่าเราต้องกำอะไรแรงๆเนี่ยต้องบอกว่าแรงกำแรงจับเราเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะรวมถึงเวลาที่เราต้องดึงต้องพูอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะแรงมันจะเยอะมากเพราะว่าดึงข้อเนี่ยมันหนักกว่านั้นถูกไหมคือผมเคยเจอมากับตัวนะครับเวลาที่ผมทำงานนะครับในโรงกลั่นนะครับมันจะมีแบบงานที่สูงในคอลัมน์ที่ผมต้องขึ้นบันไดแบบสูงๆเลยอะขึ้นต่อเนื่องอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าชิลเลยนะเพราะว่าแขนเราเนี่ยมันเคยเจอหนักกว่านี้มาแล้วนะเวลาทำงานเนี่ยมันก็เลยแบบรู้สึกเบาไปเลยนะก็นั่นแหละมันทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับข้อดีข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือมันทำให้ตัวเราเนี่ยเป็น V shape มากขึ้นนะครับเป็นตัว V อ่ะเออง่ายๆก็คือมันทำให้ตัวเราเนี่ยมันดูกว้างมากขึ้นนะครับเพราะถ้าดึงข้อนะครับมันได้กล้ามเนื้อหลังทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงแรดนะครับมันก็เลยทำให้แบบเราดูตัวกว้างขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งมองจากข้างหลังเนี่ยต้องบอกว่าโคตรกว้างเลยนะมันก็เลยทำให้เราแบบดูเป็น V shape มากขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่าไอ้ V shape เนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับเอวของเราด้วยนะสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆมีเปอร์เซ็นต์ fat ที่มันยังยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่ใช่ V ซะทีเดียวนึกออกไหมเออแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ fat เราน้อยเอวเราเล็กเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยมันเป็นตัว V มากขึ้นนะครับอ่าเหมือนโทเจียเออใครที่แบบชอบเออมันจะทรงประมาณนั้นอะไหล่กว้างๆเอวเล็กๆอะไรแบบนั้นนะครับเอาละพอละคือข้อดีเนี่ยมันเยอะมากนะจริงๆมันมีอีกนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าผมเอามาพูดหมดเนี่ยมันจะดูเยอะเกินไปนะครับผมก็เลยเอ่อเอาที่มันสำคัญสำคัญมาพูดก็พอแล้วเนาะมาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับเพื่อนๆฟังข้อดีไปเยอะละข้อเสียข้อแรกนะครับนั่นก็คือมันหนักนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่ามันหนักจริงๆนะยิ่งแบบถ้าใครที่เป็นแบบ heavyweight มาเล่นเนี่ยตัวใหญ่ๆหนักเป็นร้อยเนี่ยมาเล่นตอนแรกเนี่ยก็อาจจะท้อได้เลยนะเพราะว่าอะไรเวลาที่เรามาเล่นนะครับถ้าดึงข้อเนี่ยเราไม่มีตัวเลือกเลยนึกออกไหมเออเราหนักเท่าไหร่เราหนักร้อยเราหนักแปดสิบหนักห้าสิบเราก็ต้องดึงน้ำหนักนั้นนะครับมันไม่เหมือน weight training ที่เรามีการ ปรับน้ำหนักได้นะครับ อันนี้เนี่ยคือตามยถากรรมของเราเลยนะ ช่วงแรกที่แบบมาเล่นเนี่ยบางทีก็อาจจะท้อกันได้นะ ข้อเสียข้อต่อมานะครับ ก็คือไม่มีนั่นเองนะครับ คือข้อเสียที่ผมสัมผัสได้ มันก็อาจจะหนัก มันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียด้วยซ้ำนะครับ คือมันมีแต่ข้อดีอ่ะ เออ ข้อเสียที่ผม เล่นมาตลอดระยะเวลา หก ปีนะ ดึงข้อผม ผมมองไม่เห็นข้อเสียเลย นอกจากเจ็บมือ มือด้านแค่นั้นเอง ผมไม่ได้มองมันเป็นข้อเสียด้วยซ้ำนะครับ นั่นแหละ อย่างที่ผมบอก คือท่าดึงข้อเนี่ยมันหนักนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ยังดึงไม่ได้ ดึงไม่เก่ง อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ วันนี้ผมฟุกจากช่อง FIREFLUK เนี่ยจะพาทุกคนนะครับไปฝึกดึงข้อไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยตารางนะครับผมจะแบ่งไปออกเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งแรกเนี่ยจะเป็นเพื่อนๆที่แบบ ดึงข้อไม่ได้เลย ยังดึงไม่ได้เลยอะไรเงี้ย เออ แม้แต่ทีเดียวนะ คือศูนย์เลย อันนี้คือฝั่งแรกนะครับ ส่วนฝั่งที่สองนะครับ นั่นก็คือคนที่แบบ ดึงข้อได้บ้างแล้ว อาจจะแบบ หนึ่งถึงห้า หรือว่า ห้าถึงสิบ อะไรแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มฝั่งคนที่ยังดึงไม่ได้ก่อนเลยนะครับ ก็เพื่อนๆที่ยังดึงไม่ได้นะครับ มาถึงนะครับวันแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย ไปดึงข้อก่อนนะครับ ห้า เซตนะครับ เออ เพื่อนๆอาจจะแบบว่า เฮ้ย ผมยังดึงข้อไม่ได้เลย แล้วพี่ให้ผมไปดึงทำไม ยังไงเพื่อนๆก็ต้องดึงนะครับ สำหรับคนที่ยังดึงไม่ได้นะ เพราะมันคือการบอกร่างกายนะครับ ว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราจะมีการทำ activity แบบนี้นะ เราจะมีการออกแรง หรือว่าใช้กล้ามเนื้อแบบแบบนี้นะ คือมันเป็นการค่อยๆบอกร่างกายเขานะครับ ให้ร่างกายเขาเนี่ยค่อยๆสร้างความแข็งแรงนะครับ คือมันเป็น เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้สอนด้วยนะครับ สำหรับคนที่เขาอาจจะยังทำท่าอะไรไม่ได้ หลังจากที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองดึงข้อไปแล้วนะครับ ห้า เซตนะครับ โดยไม่ต้องสนนะครับว่าแต่ละเซตเนี่ยเพื่อนๆจะได้เท่าไหร่ จะไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ก็ดึงไปก่อน ห้า เซตนะครับ หลังจากที่ดึง ห้า เซตเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆมาต่อที่ท่า Australian Pull Up นะครับ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ นั่นแหละ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ โดยท่า Australian Pull Up นะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น สาม เลเวลนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพโชว์นะครับ ว่าไอ้ Australian หนึ่งร้อย rep ที่เพื่อนๆต้องดึงเนี่ย ควรจะดึงแบบไหนนะครับ ระดับเลเวลแรกนะครับ ถ้าใครดึงระดับนี้ได้ สิบ ทีชิวๆนะครับ ก็เดี๋ยวข้ามไปเล่นระดับที่สองนะครับ แต่ถ้าใครที่ดึงระดับนี้ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย สิบ ทีเนี่ยมันรู้สึกหนักแหละ ก็อยู่ที่ระดับนี้ไปก่อนนะครับ โอเคมาถึงระดับที่สองนะครับ ถ้าใครเล่นระดับนี้แล้ว หนึ่งถึงสิบ ทียังรู้สึกว่าชิลอยู่ ก็เดี๋ยวไปฝึกระดับที่สามนะครับ แต่ถ้าใครที่อยู่ระดับที่สองแล้วเล่นเนี่ยระดับแบบนี้แล้วรู้สึกว่าไอ้ ไอ้หนึ่งถึงสิบ ทีเนี่ยมันหนัก เราก็อยู่ที่ระดับนี้ไปก่อนนะครับ มาถึงระดับสุดท้ายของ Australian Pull Up นะครับ ก็นี่แหละ ใครที่เล่นระดับที่สองแล้วชิลนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมาเล่นระดับนี้ เมื่อเพื่อนๆรู้แล้วนะครับว่าระดับของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ให้เล่นที่ระดับนั้นเนี่ยหนึ่งร้อย rep อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆทุกคนจะดึงได้เซตละเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านั่นแหละ เก็บให้มันครบร้อยให้ได้นะครับ แค่นั้นคือจบนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ หรือใครที่เล่น หนึ่งร้อย แล้วรู้สึกว่าชิลเนี่ย ก็ให้เอาดันพื้นเนี่ยอีกสัก หนึ่งร้อย เนี่ยเข้ามาอยู่ในวันเดียวกันด้วยเลยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครรู้สึกว่า หนึ่งร้อย มันรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันหนักแล้วแหละเออพรุ่งนี้ก็ค่อยไปดันพื้นก็ได้นะครับหรือจะเอาดันพื้นมารวมกันก็ได้อย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะไม่ได้แบบแตกต่างอะไรกันมากเท่าไหร่นะแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นกันแบบนี้นะถ้าผมมาถึงระดับคนที่พอดึงได้แล้วนะครับอาจจะแบบดึงถึงห้าทีหรือ ห้าถึงสิบ ทีแต่ว่า ดึงไม่แข็งดึงไม่เก่งอะไรแบบเนี้ยง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆต้องดึงข้อให้ได้หนึ่งร้อยครั้งครับผมรู้นะครับว่าเพื่อนๆที่อยู่ระดับนี้เนี่ยอาจจะมีบางคนเนี่ยที่ยังดึงข้อไม่ได้หนึ่งร้อยไม่เป็นไรนะครับแต่ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยดึงให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่แบบมือเพื่อนๆเนี่ยจะดึงขึ้นไปได้นะครับสมมุตินะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยดึงได้แบบสุดความสามารถของเพื่อนๆและได้ประมาณห้าสิบครั้งละกันเนาะขาดไปอีกห้าสิบเนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ใช้ band นะครับ resistance band pull up นะครับในการดึงต่อให้ครบอีกห้าสิบนะครับแล้วก็ไอ้ band ที่ใช้นะครับไม่ควรจะแบบช่วยเราเยอะเกินไปนะครับมันควรจะแบบว่า เอ่อให้เราได้ออกแรงบ้างนะครับความยืดหยุ่นเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ระดับปานกลางนะครับมันไม่ควรจะชิลนะครับมันควรจะแบบ เราควรจะต้องออกแรงด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่มียางนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยหันมาเล่นท่า jump pull up แทนนะครับก็คือกระโดดดึงข้อนั่นแหละกระโดดให้ค้างเลยแล้วก็ค่อยๆเก่งต้านลงมานะครับเก็บอีกห้าสิบให้ครบร้อยนั่นเองนะครับง่ายๆเลยเบสิกไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับเพื่อนๆสรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับคนที่ดึงข้อไม่ได้เลยนะครับก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยหาระดับนะครับ Australian Pull Up นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับหนึ่ง สอง สามเมื่อหาระดับได้แล้วนะครับก็ให้เล่นท่านั้นเนี่ยให้ครบหนึ่งร้อย rep นะครับหนึ่งร้อย rep แล้วรู้สึกว่าเบาก็ให้เอาดันพื้นหรือว่า push up เนี่ยมาดันต่อก็ได้อีกหนึ่งร้อยนะหรือว่าถ้าใครหนักก็ค่อยเอาดันพื้นหรือว่า push up เนี่ยไปเล่นอีกวันหนึ่งก็ได้นะครับส่วนคนที่ดึงข้อได้บ้างแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับดึงข้อให้ได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับถ้าใครยังดึงไม่ถึงได้แค่ห้าสิบก็ ดึงยางต่อให้ครบนะครับอีกห้าสิบให้ครบร้อยนะครับหรือถ้าใครไม่มียางก็ให้เล่น jump pull up นะครับให้ครบร้อยเช่นกันนะครับไม่ได้หมายความว่าให้ jump pull up ให้ให้ได้ร้อยทีนะหมายถึงว่าให้มันรวมกับดึงข้อปกติให้ได้หนึ่งร้อยครั้งให้ total volume มันได้หนึ่งร้อย rep โอเคไหมมาถึงเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงให้คนที่ยังดึงข้อไม่ได้เลยแล้วก็คนที่ดึงข้อได้บ้างแล้วเนี่ยฝึกแบบนี้นะครับมีเพื่อนๆอาจจะแบบฟังแล้วแบบ อะไรวะอะไรแบบเนี้ยคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆคือการที่เราจะดึงข้อได้หรือว่าดึงข้อไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเทคนิคพิเศษหรือว่าโปรแกรมเทพอะไรทั้งนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับเบสิกแล้วก็ความสม่ำเสมอนั่นเองนะครับเพื่อนๆคือแค่นี้จริงๆนะครับคือเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นหรือว่ายังดึงข้อไม่เก่งก็ตามนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เราดึงข้อได้ดีเราจะหาเทคนิคอะไรมาเสริมดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแค่เพื่อนๆทุกคนที่ดูนะครับทำอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ทำมันอย่างสม่ำเสมอแค่นั้นเองครับยังไงเพื่อนๆก็ดึงข้อได้แน่นอนนะครับคือกุญแจสำคัญเลยเนี่ย มันคือความสม่ำเสมอครับ คือถ้าเรายังดึงข้อไม่เก่งนะครับ อาจจะเป็น beginner หรือว่าไม่ beginner ก็ตาม แต่ว่าเรายังดึงข้อไม่เก่งเนี่ย อย่าเพิ่งเอาเทคนิคหรือว่าโปรแกรมอะไรมาใส่เยอะเกินไปนะครับ คือถ้าเป็นระดับผมนะครับที่เล่นมาแล้ว หก ปีเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยผมดึงข้อได้ สี่สิบ ทีใช่ไหม คือการที่เราจะเพิ่มจำนวนจำนวน หนึ่ง ครั้งเนี่ย อย่างอยากจะดึงข้อได้ สี่สิบเอ็ด ทีเนี่ย เออ อันเนี้ยโปรแกรมหรือว่าเทคนิคพิเศษเนี่ย มันถึงจะเข้ามาช่วย เพราะว่ามันอยู่ในระดับที่มันยากแล้วนึกออกไหม แบบเนี้ยไอ้โปรแกรมหรือว่าเทคนิคอะไรเงี้ยมันถึงจะมีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเพิ่งมาเล่นเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ basic แล้วก็ความสม่ำเสมอนั่นแหละแค่นั้นเองครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ การดึงข้อสำหรับมือใหม่นะครับ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ basic บวกกับความสม่ำเสมอแค่นี้เองนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยดึงข้อได้นั่นเองนะ ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญของทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ คือผมมาอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูนะครับ ดึงข้อให้ได้จริงๆนะครับ มันเป็นท่าที่แบบโคตรแบบ powerful โคตรมีเสน่ห์โคตรเท่โคตรอันตรายอะเดี๋ยว episode หน้านะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะครับ จัดตารางการออกกำลังกายด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็คือตามเป้าหมายเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์เนี่ย ผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ต้องบอกว่าหนึ่งไลค์ของเพื่อนๆเนี่ยมีค่ากับผมมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมฟุกจากช่อง FIREFLUK เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเลยมาเจอกัน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ เสื้อเท่ปะ